สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเอ่อสู่ผู้สู่คนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ พี่น้องคะนะคะ เมื่อเอ่อคลิปนะคะที่แล้วนะคะ ลูกอ๊อดได้บอกว่าการปรับพื้นที่หม้องนี้นี่นะคะ ลูกอ๊อดก็คือว่าสิปลูกหญ้านะคะ เพื่อที่จะให้งัวนะคะ ปลูกหญ้าให้งัวนะคะ โดยที่ลูกอ๊อดเลี้ยงงัวไว้นำนะคะ เมื่อวานนี้ก็เลยอ่าปลูกนะคะขุดปลูกนะคะ โดยที่การปลูก เป็นหญ้าเอ่อเนเปียนะคะพี่น้อง แต่ว่าของลูกอ๊อดเองนี่ก็คือว่าบ่ได้เอาบ่ได้เอาท่อนหญ้าเนเปียมาปลูกนะคะพี่น้อง แต่ว่าเอ่อลูกอ๊อดเองนี่สิเอาเป็นแงะเอาเป็นต้นหญ้านะคะ แงะเอาต้นหญ้านะคะ เป็นเหง้าเหง้ามันน่ะเนาะ แงะออกเป็นเหง้าเป็นเหง้าแล้วก็เอามาลงหลุมแทนนะคะพี่น้อง เอามาปลูกแทนนะคะ มันก็สิให้เราหญ้าของเราเอ่อเขียวขึ้นไวนะคะพี่น้อง หญ้าของเราก็สิติดเร็วขึ้นนะคะ ได้สองสามมื้อนะคะ ถ้าได้สองสามมื้อคิดว่ามันเอ่อติดแล้วนะคะก็สิได้เอาขี้ฝุ่นนะคะ ขี้งัวนะคะ มาย้ายนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็ปลูกประมาณสามสี่แถวนะคะ บริหารจัดการพื้นที่ให้มันเอ่อโอเคนะคะ ส่วนข้างหลังนี่ก็คือเป็นท่อนหญ้านะคะก็บ่หลายนะคะพี่น้อง เราก็ปลูกไปนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวที่ปลูกอ่ามื้อวานนะคะ ก็ว่าสิปลูกอ่าหญ้าหม้องนี้นะคะ ก็สิปลูกหญ้าหม้องนี้ก็คือว่า มันเราได้เฮ็ดเอ่อบ่อฮวกนะคะ บ่อลูกอ๊อดนะคะ ไว้นะคะ เพื่อเป็นการเอ่อประหยัดน้ำนะคะ เพื่อเป็นการเอ่อธรรมชาติอิงธรรมชาตินะคะ ก็คือว่าพึ่งพาอาศัยกันนะคะพี่น้องด้วยด้วยธรรมชาตินะคะเอ่อลูกอ๊อดก็เลยเอาหญ้ามาปลูกหม้องนี้นะคะ เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เวลาสมมุติว่าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ นี่ค่ะ เราก็สิปล่อยน้ำออกนะคะ น้ำก็สิออกหม้องนี้นะคะ น้ำซึ่งเป็นน้ำ เอ่อ เศษอาหารนะคะ หรือว่าเป็นน้ำ เอ่อ ล้างลูกอ๊อดนะคะ ล้างซาก ล้างไข่มันนะคะ มันก็สิไหลใส่หญ้าแบบแนวจั่งซี้นะคะ ก็ ก็ถือว่าเป็น เอ่อ เป็นการประหยัดน้ำนะคะ แล้วก็เป็นการประหยัดปุ๋ยนำพี่น้องนะคะ เพราะว่าสังเกตว่าแต่กี้เราปล่อยออกมานี่ เราปล่อยออกมานี่บริเวณนั้นก็สิเขียวนะคะ ซึ่งมันน่าจะได้แร่ธาตุจากสารอาหารนำบางส่วนนะคะ ที่สารอาหารตกธาตุ เอ่อ ตกค้างอยู่ในน้ำนะคะ ซึ่งเราปล่อยออกมามันก็สิเฮ็ดให้หญ้าเราตรงบริเวณนี้นะคะ เขียวแล้วก็สิงามไวนะคะ สิได้เกี่ยวให้งัวนะคะ เพราะว่าเรามีพื้นที่จำกัดนะคะ เราก็เลยบริหารจัดการให้มันดีนะคะ พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นำนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบขอตัวลาไปก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ